สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะครับ อยู่กับผมพี่โมจากับการ spoil patch อีกแล้วนะฮะ หลังจากมีการเรียกร้องกันมาอย่างมากมายนะฮะ ก็อาทิตย์ที่แล้ว spoil ไปก็ผิดนะครับ แต่ก็ได้ลุ้นกันเนาะไม่เป็นไรนะ <laughs> น่าจะหน้าหงายกันหมดนะครับ ก็มาดูกันครับกิจกรรมอัปเดตคืนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ช่วงรอยต่อเช้าวันพฤหัสนั่นเองนะครับ ก็มีกิจกรรม ห้าร้อย วันนะครับ Celebration Event คิดว่าคงจะเป็นแจกของนั่นแหละ นะฮะ ก็อาจจะเป็นพวก Seven Knights โฟร์ อี เอ็ม หรืออะไรเงี้ย หรือเป็นใบเลือกนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะให้มาเป็นใบเลย หรือว่าจะให้แบบเป็นกระดานชื่อแบบเกาหลี เช่น เอ่อ ที่เคยเราเคยได้กระดาน ยี่สิบเอ็ด วันนะฮะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ใบเลือกอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันว่าจะแจกได้สมการรอคอยไหม หรือจะแจกแค่ใบเลือก สามถึงหก ดาว ใบเรียก สามถึงหก ดาวอีกนะครับ คิดว่าคงไม่ใช่นะ คงแย่ไปนะครับ หรือใบเรียก ห้า ดาวไหมนะ อันนั้นก็น่ารักไปนะครับ อันที่สองนี่ก็จะเป็นการ revamp World Boss ซึ่งตัวนี้เนี่ย ข้อมูลพอสมควรเลย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังละกันนะครับ อันที่สามเนี่ยเป็นฮีโร่ตัวใหม่ Awake นะครับ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยเป็นเอ่อ costume นะครับ costume ที่จำกัดเวลาซื้อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น เอ่อชุดใหม่ๆของตัวเจ๋งๆ หรือว่าจะเป็นชุดของตัวที่มัน Awake มา แล้วก็ลดราคาจำกัดเวลานะครับ แล้วก็ปิดปรับปรุงพร้อมกันทั้ง Asia Global นะครับ ไปดูบอสก่อน นะครับ ก็จะมีการระดับขึ้นมาใหม่ ถามว่าระดับใหม่นี่คืออะไรนะครับ ก็จะคล้ายๆระดับ arena ที่มียศทอง ยศเงิน ยศขาวยศม่วงอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งก็จะแบ่งตามนั้นเลยนะครับ เป็นระบบใหม่ที่เข้ามา แล้วก็จากปกติรางวัลบอสเนี่ยก็จะมี สาม วัน สี่ วันเราก็จะได้ลุ้นกันทีใช่ไหม จะกลายเป็นเอ่อบอสตีได้ทุกวัน ทุกวัน แล้วตีได้มากกว่าหนึ่งรอบด้วย เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับ แล้วก็รางวัลจะมีรายวัน แล้วก็รายอาทิตย์นะครับ season คือหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็คือตีบอสเจ็ดวันนะฮะ เอาคะแนนรวมกัน คะแนนที่ดีที่สุดของเจ็ดวันรวมกัน นะฮะ ใช้คำว่าคะแนนที่ดีที่สุดน่าจะสงสัยแล้วนะครับ ก็คือบอสเนี่ยจะมีการปรับปรุงนะฮะ จากการที่เราเข้าได้วันละหนึ่งครั้ง เอ่อ แล้วก็เจอประดับสถานะง่ายๆตาย ก็จะมีระบบใหม่เข้ามาคือ ใช้ลงฟรีได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการจ่าย ruby รีเว้ย จ่าย ruby รี รีเพื่อหาคะแนนที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือตีใหม่เช่นรอบแรกได้สองแสนรอบสองได้ได้แค่หนึ่งแสนให้พี่มันก็เน่าลงดิเปล่า เขาก็จะเลือกรอบสองแสนไปเป็นคะแนนในวันนั้นของเราในการรับลำดับ รับรางวัลของรายวัน แล้วก็เอาไปคิดเป็นคะแนนรายอาทิตย์นะครับ แล้วก็สามารถจะรีได้ไม่จำกัด แต่ผมไม่แน่ใจว่าค่ารีเนี่ย เช่นครั้งแรกสมมุติสิบบี้อะไรเงี้ย ครั้งที่สองจะยี่สิบบี้หรือเปล่า หรือว่าจะสิบบี้เท่าเดิมนะครับ รอดูแล้วกันนะสำหรับระบบนี้เนี่ย โอ้โห คิดเห็นประการใดนะครับ ลองคอมเมนต์มานะ ชอบไม่ชอบ สายตีบอสน่าจะชอบนะ สนุกแน่นอน ตีแม่งทั้งวันเลยครับ <laughs> พี พี ไม่ต้องตีนะครับ แล้วก็รอบของ season เนี่ยก็คือจะประมวลผลนะครับ เอ่อ หนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะประมวลผลหนึ่งทีนะครับ หนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยหนึ่งวันก็ประมวลช่วงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นบอสตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นคะแนนสูงสุดของวันนั้นก็คือตีได้ถึงห้าทุ่มนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวบอสแล้วก็อาจจะตัวเดิมก็ได้ แต่ว่าตีใหม่นับคะแนนใหม่เป็นรายวันนะครับ เพื่อจะเอาคะแนนตัวนี้ไปรวมกันเจ็ดวันนะครับ เช่นวันแรกเราตีได้เยอะสุด สองแสน วันที่สองก็ สองแสน สามแสน สี่แสน อะไรเงี้ย ก็เอา สองแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ไปบวกกันเจ็ดวัน เพื่อคิดเป็นคะแนน season นะฮะ ซึ่งคะแนน season ก็จะได้เป็นพวก ruby topaz นะ รายวันนี้ก็จะได้เป็นเอ่อตาบอสนั่นเอง เอามาสุ่ม gem นะครับ แล้วก็เปลี่ยนระดับความยากนะครับ ก็คือเอาความยากง่ายกับความระดับง่ายกับระดับปกติหรือยากที่เราเรียกกันเนี่ยมารวมกันนะครับ ซึ่งแต่ละ turn เนี่ยบอสก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ายังมี power ของระดับง่ายอยู่ดังนั้นเนี่ย มันคงไม่ใช่เอ่อเอ่อปกติเราตีระดับยากใช่ป่ะ กับระดับง่าย มันคงเอา stat ของระดับง่ายประมาณนึง คงไม่ได้เป็น stat ของระดับยากเลยซะทีเดียวอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันอาจจะมีการปรับ skill บอสหรืออะไรก็ได้นะ รอดูนะฮะ รอดู ซึ่งเขาก็บอกว่าเพื่อความราบรื่นในการเล่นสงครามบอสครับ จ้ะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของ Seven Knights ในการที่เวลาที่เราตีบอสแล้วเจอประดับแปลกๆครับ ก็ให้แม่งรีได้เลยเนี่ย จะได้แบบมันคงไม่เจอทุกรอบหรอกอะไรเงี้ยนะ ก็เอาที่สบายใจนะครับ ก็ได้ตีบอสกันเจ็ดวันเลยนะครับ แล้วก็คะแนนรวมได้ลุ้น season เหมือน arena นั่นเอง ก็น่าจะถูกใจสาย พี วี อี หรือสายบอสต่างๆนะครับ หัวข้อต่อไปเนี่ยก็แน่นอนครับ ก็คือการ Awaken Hero นะครับ ก็อยากรู้ว่าดิตัวอะไรจะมานะครับ มาดูกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ผมดูเบื้องต้นนะ ดูจากข้อมูลพื้นฐานของตอนยังไม่ Awake เนี่ย อีวาน Awake ไปแล้วเนี่ย อันนี้คือตัวธรรมดานะ คาริน Awake ไปแล้ว อันนี้อิงเกาหลี ยูริ Awake ไปแล้วนะครับ ลียัง แต่เกาหลีมีแล้ว ยูอีเกาหลีไม่มี Awake นะครับ ดังนั้นตัด ยูอีออกก่อนเลย คงไม่แซงมา Awake เซิร์ฟเราก่อน เอเรียลยังไม่มาของเรา แต่ว่าเกาหลีเข้าแล้ว มีลีมีเอเรียลแล้วนะ ดูตามนะ เมเลเนียนะครับ เอเนีย Awake แล้วของเราก็ Awake แล้วนะครับ จูฟี่ของเกาหลี Awake แล้ว ของเรายังนะครับ ดังนั้นตอนนี้ค่อยๆจะมีลี เอเรียล จูฟี่นะครับ สนิปเปอร์ Awake แล้ว เห็นปะจะอยู่กลุ่มนี้หมดเลย เฮเวนเนียผมไม่แน่ใจของเกาหลี Awake ยังนะ ตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับมันจะมีสามตัวนะครับ ก็คือลี เอเรียลนะครับ แล้วก็จูฟี่นะครับ ที่ถ้าตามไทม์ไลน์กลุ่มนะครับ ซึ่งก็อาจจะอินดี้ก็ได้ แต่อันนี้เดาจากความน่าจะเป็นนะครับ เดี๋ยวมาดูความสามารถกันนะครับ เออเฮเวนเนียก็รู้สึกยังไม่ยังไม่ Awake เหมือนกันนะ อ่า ดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูทีละตัวก็จะเหลือเอเรียลนะครับ จูฟี่ แล้วก็ลีนะครับ หรืออาจจะมีอีดำโผล่มา ก็ ก็เอางั้นเลยเหรอ ก็ไม่น่าใช่นะครับ เอาเอเรียลอีกทีแล้วกันอาทิตย์ที่แล้วน่าจะพูดถึงกันไปพอสมควรนะครับ ก็สำหรับ skill ของเอเรียลเนี่ยนะครับ อันนี้คือช่องแรกเลยจะเป็น passive ช่องสองเป็น skill Awake นะครับ เอเรียล คนสวย ไปไหนละแป๊บนึง อ่าเอเรียลนะครับ ก็มีการ reduce damage นะครับ ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ลด defense ด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้โดนเบาขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นตัวช่วย sup ตัวหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็ Void Shield ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็สกิล Awake เนี่ย reset พอ cooldown ของสกิลฝั่งเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็บวกเคาน์เตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ แล้วก็ reduce จุดอ่อนนะครับ โอกาสติดจุดอ่อนของฝั่งตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนสกิลปกติเนี่ยก็จะเป็น ยิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Magical Damage นะครับ แล้วก็ลบพวกเลือดปลอมนะครับ พวก ของเกาหลีมันจะมีเลือดปลอม ของไทยมันยังไม่มีนะ อันนี้ก็อาจจะปรับเป็นแนวอื่นก็ได้นะครับ ก็อีกสกิลหนึ่งก็ target ฝั่งตรงข้าม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ห้าเป้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลด buff เร่ง turn นั่นเอง สอง turn นะครับ ก็ถ้าเข้ามาก็อาจจะไม่ใช่แนว arena เปล่าวะ แต่ speed สามสิบเอ็ดนะ ถ้าเข้ามานะครับ ก็อาจจะเป็นแนวแบบ ลงหอลง dungeon อะไรเงี้ยได้ดีนะครับสำหรับเอเรียลถ้าเข้ามารีเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วก็จะเป็นพวกหอ dungeon นะครับ สกิลก็คร่าวๆแล้วกันเนาะเพิ่มโอกาสเคาน์เตอร์ทีมเรานะครับ แล้วก็ immune damage สาม turn นะครับป้องกัน damage สาม turn นะครับเอาตา turn นั่นเองนะครับ แล้วก็ มีเฟกนะครับ เอ้ย เลื่อนจอทำไม สถานะนะครับ แล้วก็สำหรับสกิลเวก็เลือกร่างโคลน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งตัว หก turn นะครับ แล้วก็สกิลที่น่าสนใจก็คือจิ้มตัวที่ defense เยอะสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ หนึ่งตัวเลือดเหลือหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็เร่ง turn สาม turn ด้วยนะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ใส่ทุกตัวนะครับ แล้วก็ยิงตาม max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้รีน่าจะบอกอาทิตย์ที่แล้วว่า โอกาสเข้าก็จะเป็นเอเรียลและรีนะครับ แต่พอดูตามกลุ่มเนี่ยมันมีจูฟี่อีกเว้ย โอกาสเป็นจูฟี่ก็มีนะ เพราะว่า world boss มานะครับ สามตัวนี้ผมให้น้ำหนักไม่ถูก แต่คิดว่าอาจจะไม่หลุดจากสามตัวนี้ ถ้ามันไม่อินดี้เกินไปนะครับ ก็สำหรับจูฟี่เนี่ยก็คือบวกจุดอ่อนทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับทีมนะครับ แล้วก็ บวก Physical Attack ของเธอนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีแรงมากๆเลยนั่นแหละนะครับ น่าจะเป็นตัวบอสที่ดีเลย แต่เพิ่งจะทำ snipe กันไปไม่ใช่เหรอนะครับ แล้วก็สกิล Awake เนี่ยก็คือการ damage สาม turn นะครับ Additionally Amplify her damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนแบบเพิ่ม damage ตัวเอง สิบห้า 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 ครั้งหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ รวมการออก speed การเคาน์เตอร์ แล้วก็สกิลทั้งหมดนะครับ สกิลเนี่ยก็น่าจะมี สอง สกิลเหมือนเดิมนะครับ สกิลแรกเนี่ยก็ยิงหนึ่งเป้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็น Sniper Mode นะครับ Sniper Mode คือสกิลนั่งนั่นเองนะครับ cooldown reset นะครับ แล้วก็ยิงทะลุ def นั่นเองนะครับสำหรับเอ่อ Sniper Mode นี่ก็คือไอ้ท่านั่งของจูฟี่ท่าบนนั่นแหละนะครับ บวกจุดอ่อนให้ตัวเองนั่นเอง แล้วก็โอกาสติด critical นะครับ แล้วก็การเอ่อตี speed การเคาน์เตอร์นะฮะ ปฏิเสธ defense สาม time ก็คือทะลุ def นั่นเองนะครับ การตี speed การเคาน์เตอร์ต่างๆ ก็จะทะลุ def ซึ่งแน่นอนว่าจูฟี่เนี่ยมันก็เป็นสายแบบสายตีบอสอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้า awake จูฟี่มาก็จะเข้ากับ dungeon พอดีนะครับ หรือเอเรียลกับลีเนี่ยก็อาจจะไว้ลง dungeon ใหม่ๆในอนาคตที่อาจจะมีแผนจะเอาเข้ามาเนี่ย ลุ้นกันแล้วกันสามตัวนี้ แต่ถ้ามาแนว พี วี พี ก็มีโอกาสเป็นพีดำนะเว้ย เออไม่ใช่เล่นพีดำเนี่ย awake ก็ speed สามสามนะของเกาหลีนะฮะ อ่า แล้วก็ skill ของพี่ดำเนี่ยก็คือบวกเวลา awake แล้วเนี่ย บวก damage นะครับ แล้วโอกาส critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทีมนะครับ แล้วก็ Void Shield หกครั้งนะครับ แล้วก็ Target Animal สอง Anime Anime ไม่ Animal Target สัตว์ทำไมนะครับ ตีห้าเป้า สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Physical Damage นะครับ ก็ตามเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็แรงอยู่นะครับ อีก skill หนึ่งก็สี่เป้านะครับ มี double หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่อมันตีทุกๆสามครั้งนะครับ ยิง fix damage สองพัน นะครับ แล้วก็เร่ง turn สอง turn ด้วยนะครับ แล้วก็ลดเคาน์เตอร์ของฝั่งตรงข้าม หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอ ไม่ใช่เร่งสอง turn นะ Reduce Animal Counter Attack แทงไปสองเออ ลด ลดโอกาสเคาน์เตอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ยก็เป็นอ๋อเนี่ยตัวนี้ skill เร่ง turn นะครับ ยิงห้าเป้านะครับ แล้วก็เร่ง turn สอง turn นะครับ ก็เรียกว่ามีโอกาสเป็นตัวลีน่าเหมือนกันนะ ถ้าดูจาก skill นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็อาทิตย์นี้ก็ลุ้นกันแล้วกันจะเป็นเอเรียลเป็นลีตามคาด เอเรียลเนี่ยตามคาดเลยลีหรือจูฟี่ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าพีดำนะครับ อ่ามาลุ้นกันละกัน เพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวไหนครับ ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ spoil patch ลาไปก่อนแล้วกัน คิดเห็นยังไงกับบอสนะครับ แล้วก็อยากให้ตัวไหนเข้านะครับ จะคิดตรงกับผมไหมนะฮะหรือว่าอินดี้อะไรยังประการใด คอมเมนต์ไว้มาคอมเมนต์มาได้นะครับโอ้ลิ้นพันกันเนี่ยฮะโอ้ตื่นเต้นไง อยากรู้ตัวใหม่ไหนตัวไหนจะเข้าเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกด subscribe ไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ